ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถนะ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวของแต่งนะที่ผมยัดเข้าไปใน Yamaha Aerox คันนี้นะอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ใช้เองนะครับยังไม่ได้ขายนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูเริ่มต้นที่ด้านหน้านะฮะ ชิวหน้านะครับชิวหน้าก็ นี่สั่งจาก Shopee นะฮะสองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ กาดแฮนด์ตรงก้านเบรกนี้แต่ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ Shopee ฮะ ครับผมส่วนต่อไปนะฮะอ่าตัวนี้ อันนี้ไฟสปอตไลท์นะ แอล อี ดี ก็ Shopee เหมือนกันครับมาพร้อมสวิตช์นะฮะ ก็อีกสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวใหญ่เลยฮะ นี่นะครับชุดโครงกันล้มนะฮะ ตัวนี้ อ่านี่นะครับโครงกันล้มตัวนี้ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก บาทนะก็มามาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมต่อไปก็สติกเกอร์ติดล้อนะสวยๆแบบนี้นะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทครับผมแล้วก็มาดูด้านหลังฮะด้านหลังตัวนี้นะครับ rack ท้ายนะ rack ท้ายตัวนี้ห้าร้อยแปดสิบหกบาทนะครับผมส่วนกล่องตัวนี้ ตัวนี้กล่องท้ายอยู่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะอ่านี่เล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ลองสั่งมาดูอันนี้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผม แล้วก็อ่ามาดูด้านหน้านะตัวนี้ ที่วางโทรศัพท์ตัวนี้ผมซื้อจาก ดี ไอ วาย นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะฮะ ก็ ชุดแต่งรอบคันก็ประมาณนี้นะครับหมดงบไป สามพันแปดร้อยสิบเก้า บาทนะฮะก็ได้หล่อๆแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ลองสั่งดูใน Shopee นะฮะ มีทุกอย่างนะครับผมก็มาติดตั้งยากหน่อยนะฮะผมก็ติดตั้งใช้เวลาพอสมควรเลยทั้ง rack ท้ายแล้วก็ไอตัว crash bar กันล้มนะฮะนี่นะครับ ของก็คุณภาพโอเคนะฮะ นี่นะครับ crash bar นะฮะ อ่านี่นะครับ ติดตั้งง่ายๆฮะ คุณภาพใช้ได้นะครับของเนี่ยนะฮะสั่งมาก็ใช้เวลาหน่อยนะ ชิวหน้าก็โอเคนะหนาดีนะครับ นี่ฮะ อันนี้ไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวมาพร้อมสวิตช์เดี๋ยวเราจะลอง อ่าให้ไปให้ช่างติดให้นะอันนี้ นี่นะครับผม นี่ครับ ก็จะสวยงามแบบนี้นะทั้งคันนะฮะ ชุดแต่งเบาๆจาก Shopee นะครับ นะครับผมโอเคครับผมรีวิวเบาๆครับสวัสดีครับ